อืมอันนี้งานติดตั้งอินวอเตอร์นะคะ INVT ใส่ความแรงครึ่งกำลังไฟเฮิร์ตนะคะ ขณะนี้เวลา4โมง20นาที16นาฬิกา20นาที คุณอยู่กับช่องต้อมบาดาลจ้า
ขึ้นอะไรเนี่ย
30เฮิร์ตซ์ค่อยๆไต่แล้วแดดมันน้อยแล้ว
สามสิบ แดดแดดเริ่มอ่อนแล้วฮะห้าสิบเหรอถ้ามันเต็มที่มันแดดมันอ่อนแล้ว
50เลยเหรอ อืม
สี่โมงครึ่งเนี่ยมันแดดเออไม่ได้
อืมสี่โมงครึ่ง เมฆมันบัง ไม่ใช่เมฆมันบัง
มันก็จะเก้าเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเนี่ยโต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 
เมฆบัง เออ เอาช่างมันตัว
มีมีไฟไหม
มีขนาดเสาไฟเขาน่ะ
ผสม
เดี๋ยวเราจะลองผสมไฟ อันนี้ใช้ไฟนะคะ
ถ้าเกิดพร้อมกันมันดันกัน
เนื่องจากแดดหมด
ถ้าบางทีแดดแดดอ่อนๆปุ๊บ
ทดสอบ
นิดนึงมันดันกันน่ะมันผลักกันเอา
อืม
ผัดกัน
อืมมันผลักกัน
มีมีมีทำเอาไหนเอาสักอย่าง
ก็ก็ให้เขาเลือกใช้ได้เลยครับ ยกครอบกันก็ได้ หรือว่าเลือกใช้ทีละอย่างก็ได้
ผสมก็ได้ใช่ไหม
ผสมก็ได้แต่ว่าผสมกันไม่ดีมันดันกันที่แดดแดดออกปุ๊บไอ้
อืม
อ๋อ
ไฟฟ้าก็จะเข้ามั่งไอ้นี่จะเข้ามั่งดันกันผลักกันไปผลักกันมาใช้ทีละอย่างดีกว่า
อืม
มันพัดกันดังไง
ยกยกเอา
เออยกยกยกเอา แต่ว่ายกพร้อมกันก็ได้นะไม่เป็นไรยกพร้อมกันได้
ยกที่นี่ ใช่
ไม่มีไม่มีช็อตไม่มีอะไร
อืมแต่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 ว่าถ้าจะใช้ให้ยกทีละอย่างเอาดีกว่า
ก็ใช้ ทีละอย่างอะหลักๆอะใช้โซลาร์เซลล์เลยทน
อืมประหยัดอืม
อย่าไปใช้ไฟบ้านไม่ค่อยค่อยทนเท่าไหร่
ใช่ไฟฟ้ามันตก
อืม แต่คนใช้อยู่นะเจ้าของว่า
นี่ไอ้กบไหมเฮ้ย
นี่นะคะ
เนี่ย
ฝากกดแชร์
ไอ้กบเนี่ยมาเดี๋ยวนี่มันบอกใครบอกที่ใช่เฮ้ย
กดไลค์กดติดตามผลงานนะคะช่างต้อมบาดาลจ้า